สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนเพจนะครับ ครับพ้อกันนี่แหละครับมื้อนี้ พ้อกันกับงานทรงผมนะครับ ตัดผมอยู่ครับมื้อนี้มื้อนี้มีทรงผม เป็นรองทรงต่ำนะครับรองทรงต่ำ รองทรงต่ำหมายถึงว่า ประมาณนี้ครับ ต่ำนี่คือคำว่าต่ำบ่แม่นสันนะครับต่ำต่ำคือ เอ่อการตัดสูงนะครับมันเป็นบ่บ่สูงนะคือต่ำนะครับ บ่ตัดสูงคือต่ำช่วงใบหูนะครับข้างหูนะครับ คือน่ะรองทรงต่ำนะครับ รองทรงต่ำก็มีหลายอย่างครับหลายแบบ รองทรงต่ำนี่มีทั้งแบบไว้ขอบนะครับ อ่าบ่แม่นบ่แม่นแบบสูงครับแบบไว้ขอบ แล้วก็มีรองทรงต่ำซอยนะครับ ตัวนี้เป็นรองทรงต่ำซื่อๆนะครับรองทรงต่ำ รองทรงน้องๆเพิ่น ว่ารองทรงต่ำแล้วก็ว่าว่า มารีวิวให้ เพื่อนๆเบิ่งนะครับเป็นรองทรงต่ำนะครับ ครับ รองทรงต่ำให้พี่น้องได้เบิ่ง เพื่อนๆนะครับ ด้านหลังก็สิประมาณนี้นะครับ อ่ารองทรงต่ำ ก็แล้วแต่ ลักษณะ ศีรษะ ของลูกค้านำนะครับ ว่ามันสิได้ได้งามส่ำใดนะครับก็ นะครับ ครับก็เป็น ช่างบ้านๆนะครับ เล็กๆน้อยๆครับ เกี่ยวกับงานตัดผมของ ร้านลมโชยสองนะครับ ครับร้าน มื้อนี้มารีวิวทรงผมจักหน่อยนะครับ พี่น้องเพื่อนๆได้เบิ่งครับ ครับ ครับก็แค่นี้แค่นี้แหละครับ ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ เพจลมโชยสองครับ ช่างบ้านๆนะครับ กับงานเพาะปลูกครับช่วงนี้ก็มีการเพาะปลูกมีการเฮ็ดต้นไม้ มีการ ทำคลิปเกี่ยวกับ ปลูกต้นไม้ป่าเนี่ยครับก็เพื่อให้ความ มีความรู้แหน่แล้วก็ เพื่อให้มี มีแนวใหม่ๆให้เบิ่งเกี่ยวกับบ่บ่ทรงผมอย่างเดียวครับครับก็เลย เดี๋ยวนี้ผมมีการ เฮ็ดคลิป เกี่ยวกับปลูกต้นไม้แหน่หยังแหน่ครับครับ ก็ขอให้ พี่น้องท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับ ให้ติดตามไว้แหน่นะครับ เป็นเพจร้านลมโชยนะครับเด้อ ให้พี่น้องติดตาม อ่ามีอิหยังก็ ความรู้เกี่ยวกับงานทรงผมก็ ให้ติดตามไว้เพื่อ ผมได้ แชร์ข้อมูลต่างๆที่ ผมมีความรู้เกี่ยวกับงาน ทรงผมมาให้ พี่น้องได้ รู้นะครับแบบหรือการคืบหน้าเรื่อง ทรงผมอิหยังมาใหม่ๆครับก็สิให้ พี่น้อง ได้รู้นะครับแจ้งข่าวต่างๆเกี่ยวกับทางร้านนะครับก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับ ขอสวัสดีครับ